สวัสดี วันเสาร์นะครับ วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยนะฮะตีห้าครึ่งตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็ สวัสดีทุกทุกคนนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนใน Facebook ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะฮะมาทำเอกสาร เกี่ยวกับเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.นะฮะ เป็นรายบุคคลนะฮะ ก็คงไม่เกินหนึ่งในสิบที่มีรายชื่อที่ฝ่ายค้านเขา ยื่นตามยื่นรายชื่อเอาไว้นะฮะ นี่ก็เตรียมข้อมูลมาสัก สัก เจ็ดแปด วันละนะฮะเกือบสิบวันละ เก็บเก็บเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆวันนี้ยังไม่ได้วิดพื้นนะฮะเดี๋ยวขอเตรียมตัวเรื่องเอกสารในช่วงช่วงเช้าจนถึงบ่ายๆก่อนเพราะว่า สมองกำลังกำลังแล่นนะฮะเพราะมันต้องเรียบเรียงอะไรหลายอย่างด้วยกันนะฮะ เรียบเรียงข้อมูลอะไรหลายอย่างที่จะผูกให้เป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องความเสียหายในการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งบกพร่องโดยสุดวิสัยแล้วก็บกพร่องโดยปล่อยปละละเลยนะฮะ ก็เลยต้อง มารายงานนิดนึงนะฮะ เผอิญว่าวันนี้ ก็จะมาสรุปประมาณสามเรื่องให้กับพี่น้องประชาชน ที่ฟังอยู่เนี่ยได้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม สิบเอ็ดล้านสามแสนคน แล้วก็พนักงาน ข้าราชการข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น ไอ้ สามแสน บาทต่อปีนะครับ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจ่าย เบี้ยคนชรานะฮะ ตั้งแต่อายุหกสิบขึ้นไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการให้สิทธิ์ซ้ำซ้อนนะฮะการให้สิทธิ์ซ้ำซ้อนนะครับ เท่าที่ผมได้ทราบนะฮะได้ทราบว่า มาตราสามสิบสามเนี่ย ก็น่าจะได้นะ น่าจะได้ทุกคนสิบเอ็ดล้านสามแสนคนน่าจะได้คนละ สี่พัน บาท หนึ่งเดือนนะฮะใช้เงินอยู่ราวๆ เท่าไหร่นะ ถ้า สี่พัน บาทหนึ่งเดือนก็ สี่หมื่น กว่าล้านใช่ไหมฮะ สี่หมื่น กว่าล้าน สี่หมื่น กว่าล้าน ซึ่งพอไหมก็ต้องตอบว่าไม่พอนะฮะ เอ่อให้น้อยเกินไปไหม ผมก็เข้าใจนะครับว่าการจะให้เงิน พี่น้องประชาชน ในจำนวน หลายๆคนหลายๆสิบล้านคนเนี่ย รัฐบาลเองหรือกระทรวงการคลังก็จะต้องออก ขายพันธบัตรเราชนะขายพันธบัตรเงินกู้ทุกรูปแบบนะฮะทุกรูปแบบ ซึ่งณปัจจุบันถ้าตามตัวเลขทางเศรษฐกิจแล้วช่วงปีที่ผ่านมาก็รายได้แล้วก็ขาดหายไปจากการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวปกติเราได้รายได้ปีละประมาณ สามจุดศูนย์หก ล้านล้านบาท ปีที่แล้วเราเหลือรายได้อยู่ราวๆ สามแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาทเท่านั้นนะครับในช่วง พีเรียดไตรมาส มกรากุมภาและมีนาแค่นั้นเองที่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศของปีหกสาม ซึ่งรายได้ก็ขาดหายไปประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้านนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ส่วนนี้หายไปก็จะทำให้ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงแรม พนักงานโรงแรม ประชาชนที่ทำการค้าขายเกี่ยวกับเรื่อง นักท่องเที่ยว ไม่มีรายได้นะฮะผู้ประกอบการก็ไม่มีรายได้ก็ปิดตัวไป แล้วก็ประชาชนก็ตกงานเป็นจำนวนค่อนข้าง มากพอสมควร มากพอสมควร ส่วนรายได้การส่งออกก็ยังพอไปได้แค่ติดลบไม่มากนักนะฮะติดลบไม่มากนักนะครับ ในมุมของผมนะฮะ สี่พัน สี่พัน บาท สิบเอ็ดล้านสามแสนคน ก็ถือว่าน้อยไปหน่อยนะฮะอย่างน้อยๆน่าจะช่วยสัก สัก สองถึงสาม เดือนนะฮะ สองถึงสาม เดือนด้วยกันเนื่องจากว่า พี่น้องผู้ประกันตนผู้ประกันตนเนี่ยเป็นคน จ่าย ทั้งผู้ประกันตนที่ทั้งเป็นผู้ประกอบการผู้ประกันตนที่เป็น ลูกจ้าง นะครับได้จ่ายเงินเข้าไปในกองทุนประกันสังคม เท่าที่ผมจำได้น่าจะอยู่ราวๆ สอง สองจุดศูนย์ ล้านล้านนะฮะ นะครับแล้วก็เอาไปซื้อพันธบัตร รัฐบาลทุกประเภทเนี่ย น่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านอีก สามแสน กว่าล้านก็เอาไปลงทุนในบริษัทเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้เงินสองกลุ่มนี้เมื่อเอาไปลงทุนก็จะได้ดอกเบี้ย ราวๆ สองจุดห้า บาทอย่างนี้เป็นต้นต่อปี ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านก็เท่าไหร่นะก็ได้ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ถ้า สองล้านล้านก็น่าจะได้ดอกเบี้ยอยู่ประมาณราวๆปีละประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะครับเอามาดูแลผู้ประกันตน แต่ผู้ประกันตนนะตอนนี้แย่แล้วนะครับคนที่ยังจ่ายได้ สิบเอ็ดล้านสามแสนคนเนื่องจากว่าไม่มีรายได้ คือบางคนก็ ทำแรงงานขั้นต่ำนะบางคนก็สองร้อยห้าสิบ สามร้อยบ้าง เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณรายได้ปีหนึ่งไม่เกินแสน ก็จำนวนเป็นล้านคนด้วยกัน ซึ่ง โอ ที ก็ไม่มีนะครับ คอมมิชชั่นก็ไม่มี เงินเพิ่มเบี้ยขยันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าแต่ละโรงงานแต่ละบริษัท จำนวนงานก็น้อยลงนะครับเขาพยายามตัดรายจ่าย ผมทราบว่าเห็นโรงแรมผีศรีพันวาฮะโรงแรมศรีพันวาโรงแรมหรูอ่ะ มีพนักงานเยอะพอสมควรเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่มีรายได้แล้วก็ ไม่มีเขาเรียกพนักงานจะไม่มีเงินเดือนจ่ายแล้ว ก็อยากให้รัฐบาลเข้าไปช่วยนะครับเพราะมิฉะนั้นเขาก็ต้องปลดพนักงานออกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องแรงงานที่จ่ายประกันสังคมเป็นผู้มีพระคุณ กับประชาชนทั่วประเทศไทยนะฮะเพราะว่า เงินกว่าสองล้านล้านเนี่ย เราเอาไป โดยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปช่วย ส่วนรวมก็คือเอามาให้รัฐบาลกู้เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม สิบเอ็ดล้านสามแสนคนไม่ได้ถ้าพวกเขาไม่มีแรง ในการขับเคลื่อนเนี่ยเราก็จะมีปัญหานะครับ ก็สรุปไปเบื้องต้นว่า ผมก็พยายามบี้ทั้งโดยตรงนะฮะกับรัฐมนตรีแรงงานแล้วก็บี้ไปยังรัฐบาลกลางนะฮะ ที่ส่งเสียงไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะมาโดยตลอดนะครับ แล้วข้อเรียกร้องก็ยังไปเพิ่มอีกตรงที่ว่า ข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานราชการที่มีเงินเดือนต่ำๆรายได้ไม่เกิน สามแสน ก็ควรที่จะได้ด้วยนะฮะเพราะพวกเขาเนี่ย พอมาดูสลิปเงินเดือนนะแทบไม่เหลือนะฮะเหลือ เจ็ดแปดร้อย บาทบ้างแทบไม่เหลือ เอาแทบไม่เหลือเลยนะฮะ ถ้าประชาชนเดินต่อไม่ได้ประเทศก็เดินต่อไม่ได้เหมือนกันก็จะไม่มีใครมาจ่ายหนี้ในอนาคตซึ่งหนี้นี้ไม่ใช่หนี้ของรัฐบาลเป็นหนี้ของประชาชนทุกคนที่ต้องร่วม กันใช้ เราไม่กู้ตอนนี้ ถ้าเราไม่กู้ตอนนี้เราปล่อยให้พี่น้องประชาชนที่จะต้องจ่ายภาษีในอนาคต ล้มหายตายจากไป มันก็เกิดการล่มสลายนะฮะล่มสลายเพราะฉะนั้น ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามก็ต้องช่วยเหลือ ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างชั่วคราวของราชการก็ต้องช่วยเหลือเขานะครับ อีกส่วนหนึ่ง นะครับเดิมทีเนี่ยคือผม จะช่วยผ่อนชำระคุณยายบ้วนคุณยายบ้วนที่อยู่จังหวัดอะไรนะบุรีรัมย์ป่ะฮะที่ลูกชายเขา รับราชการทหารแล้วก็เสียชีวิตระหว่างทาง เดิมทีเนี่ยลูกชายยังไม่เสียชีวิตเนี่ย คุณยายเนี่ยเขาก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะเบี้ยคนชรามาอยู่แล้วถูกไหมฮะอายุเกินหกสิบนะครับแต่พอลูกชายตายปุ๊บ บำนาญเนี่ยเผอิญว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขามีลูกหรือมีเมียหรือเปล่านะครับแต่บำนาญมาตกอยู่ที่แม่ พอบำนาญมาตกอยู่ที่แม่มันก็ไปเข้าเงื่อนไขตามระเบียบเดิมว่า ไปรับไม่ได้ แล้วซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนเป็นหมื่นรายนะฮะเป็นหมื่นรายที่เป็นแบบนี้คือช่วงแรกไม่ผิดแต่ช่วงหลังเนี่ย มันไปผิดระเบียบเงื่อนไขการรับเงินซึ่ง จากที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้ก็มีคุณยายที่ถูกหมายศาลอายุเก้าสิบเก้าปีเขาบอกเขายอมตายนะครับ จะให้เขามาใช้หนี้เขาจะเอาอะไรใช้มีแต่ลมหายใจ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของรัฐบาลที่ผมเสนอแนะไปแล้วเมื่อประมาณ สี่ห้า วันก่อนนะครับ ว่าให้ไปแก้ระเบียบนะฮะให้ไปแก้ระเบียบต้องอย่าลืมว่า ไม่ว่าจะเป็นลูก ที่เรารับบำนาญแทนอย่างเช่น ลูกชายเนี้ยไปเป็นทหารหรือรับราชการแล้วเกินเกิดเสียชีวิตช่วงแรกเนี่ยเรารับบำนาญเอ้ยเรารับ เบี้ยคนชราโดยไม่ผิดกฎหมายโดยไม่ผิดระเบียบแต่พอลูกชายตายปุ๊บมันจะไปซ้ำซ้อนกันต้องอย่าลืมว่าบางทีเนี่ย ลูกที่รับราชการทหารมาหรือรับราชการรับราชการแบบอื่นมาแล้วก็เกิดเสียชีวิตระหว่างทางแล้วบิดามารดาก็ยังรับเบี้ยคนชราอยู่เนี่ย ต้องอย่าลืมว่าเขาก็น่าจะมีลูกมีหลานใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณยายเนี่ยเขาก็คงไม่ได้เอาเงินไปใช้ส่วนตัวเขาก็ต้องเอาเงินไปส่งเสียให้หลานได้เรียนหนังสือต่อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ควรที่จะต้อง อ่า เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะซ้ำซ้อนนะนะ อ่าเราควรแก้ระเบียบนะครับเราควรแก้ระเบียบ อ่าไม่ให้มีผลกระทบกับคนคนแก่หรือคนชรา ซึ่ง คนแก่หรือคนชราที่รับเบี้ยคนแก่คนชราเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านคนด้วยกัน เราก็ต้องช่วยเขานะฮะต้องช่วยเขาแต่ที่ผิดพลาดเนี่ยน่าจะรับประมาณหลักหมื่นคนนะครับไม่ใช่ผิดพลาดหรอกมันเกิดการเสียชีวิตระหว่างทางมากกว่านะฮะของบุตรนะฮะของเขา ซึ่งเผอิญว่าพ่อแม่อายุยืนบุตรตายก่อนนะครับแล้วบุตรก็ รับราชการแล้วก็ได้บำนาญอย่างนี้มันก็จะมีผลกระทบแต่ต้องอย่าลืมว่าเขาไม่ได้มีรายจ่ายด้านนี้ด้านเดียวเขามีรายจ่ายอีกหลายด้านด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้ว ในฐานะที่รัฐบาลเองก็ยังบริหารประเทศอยู่ก็ต้อง ก็ต้องควรต้องดูแล คนชรากลุ่มนี้ด้วยอย่าให้เขาต้องเดือดร้อนนะครับ อย่าให้เขาต้องเดือดร้อนเพราะเขาก็เป็น เขาเป็นกำลังหลักเป็นกำลังที่แข็งแรงในช่วงเวลาหนึ่งที่เขาดูแล ช่วยดูแลช่วยจ่ายภาษีให้กับ ประเทศชาติ มาตลอดระยะเวลาหนึ่งแต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งแล้วเขาหมดแรงเนี่ยเราก็จะไปทิ้งเขาก็ไม่ได้นะครับ ซึ่ง ผมเองก็เคย มีส่วนช่วยสนับสนุนในการที่จะ ร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติก็คือให้ คนชราที่มีอายุเกินหกสิบที่ไม่มีใครดูแลเนี่ย ให้ได้เดือนละ สามพัน บาทก็ต้องใช้เงินประมาณเดือนละปีละประมาณสักเท่าไหร่นะ สี่แสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาทด้วยกัน ซึ่ง ผมก็บอกแล้วแนะวิธีหาเงินไปแล้วก็บอกว่าให้เปิดอะไรเปิดคาสิโนใช่ไหมคาสิโนถูกกฎหมาย ถ้าเล่นออนไลน์ก็ให้เล่นได้ทั่วโลกเลยนะครับเก็บภาษีนะครับเพราะฉะนั้น เห็นนายกบอกว่า หนึ่งร้อยนายกก็ไม่สามารถปราบบ่อนการพนันได้นะครับความจริงปราบจริงๆอ่ะปราบได้นะเพียงแต่ว่าท่านไม่ปราบเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็วันนี้ก็สรุปสามเรื่องเรื่องมาตราสามสิบสาม เรื่องข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจลูกจ้างข้าราชการที่เงินเดือนต่ำกว่าสาม สามแสนบาทต่อปีนะฮะรายได้ต่ำกว่า สามแสน บาทต่อปีแล้วก็เรื่องคนชราที่มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนแล้วก็ผิดระเบียบไปประมาณหมื่นกว่าคนนะฮะ ก็เป็นข้อเสนอแนะในฐานะผู้แทนราษฎรนะครับ พระนอนง่วงไหมอ่ะช่วงสุดท้ายอีกห้านาทีนะครับก่อนจะไปทำเอกสารต่อ ใครจะถามอะไรก็ว่ามาเลยนะครับ ใครจะถามอะไรว่ามา ให้ถามห้านาทีนะฮะก่อนที่จะ ปิด Facebook Live นะครับ อ่าไม่ถามถามไหม ให้ถามให้ถามนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้สามร้อยสี่สิบแปดคน ถามเลยนะครับ อันไหนตอบได้จะตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็บอกว่าตอบไม่ได้นะฮะ อะไรอ่าขอถาม ขอถามครับอ่าถามอะไรว่ามา พี่เต้วิดพื้นหรือยังวันนี้วันนี้ยังไม่ได้วิดนะขอทำเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ถามว่าอะไรนะ ไม่เลือกจ่ายเฉพาะ เขาจ่ายมาตราสามสิบสาม เอ่อมาตราสามสิบสามเนี่ย ต้องดูมติครม.นะ เห็นว่าน่าจะให้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าให้เดือนละ สี่พัน เนี่ยมันน้อยเกินไปนะฮะแค่เดือนเดียว ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ว่าเพราะเขารายได้น้อยกันช่วงนี้ มัคคุเทศก์ล่ะครับมัคคุเทศก์ตอนนี้ รายได้มัคคุเทศก์น่าจะแทบไม่เหลือเพราะว่าการท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่มีเลยนะฮะมีแต่พม่าลาวกัมพูชา สภาพัฒน์ไม่จ่ายพระแต่ครม.สั่งจ่ายทำไม ศีละจะรอดไหมก็ต้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ คุณเต้ทำไม คุณเต้ครับทำไมแอปเป๋าตัง มันให้อะไรอ่ะ มันอัพไม่ได้เหรอหรือมันแอปไม่ได้หรือมันลงโปรแกรมไม่ได้ ใครฆ่าชมพู่ไม่ทราบนะครับ เอ่อเขาไม่จ่ายเป็นเงินสดนะฮะเขาไม่จ่ายเป็นเงินสด ก็ในมุมของพี่ก็เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่อยู่ในร้านธงฟ้าหรือเปล่า สินค้าที่อยู่ในร้านธงฟ้ากับร้านที่เข้าร่วมโครงการ เพราะสินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่ง ก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ตลาดใหญ่จริงๆที่มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำแล้วก็มีกำลังการผลิตที่เยอะก็คือเจ้าสัวนะครับ อันนี้เหตุผลตรงนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อยากได้เงินชราภาพเนี่ย ต้อง ต้องแก้กฎหมายก่อนนะฮะต้องแก้กฎหมายหนึ่งคือแก้กฎหมายให้สามารถบางคนเนี่ยอยากจะออกจาก อยากจะออกเขาเรียกว่ามีเงินสะสมอยู่ในกองทุนชราภาพอยู่ประมาณ สองแสน แสนห้าหรือแสนหนึ่งเนี่ยจะเอามาใช้ก่อนเนี่ย จะต้องแก้กฎหมายนะครับเมื่อแก้กฎหมายเสร็จปุ๊บรัฐบาลจะต้องหาเงินมาก้อนหนึ่ง มาตั้งเอาไว้ให้มาตั้งไว้เพื่อให้ ผู้ประกันตน นะที่เคยเป็นผู้ประกันตนแล้วมีเงินชราภาพสะสมอยู่เนี่ยขอเบิกจ่ายก่อนอายุสามสิบก่อนอายุห้าสิบห้าเนี่ย ต้องแก้กฎหมายและรัฐบาลจะต้องไปหาเงินโฮเงินกู้ไว้ชุดชุดหนึ่งเพื่อมาให้คนที่ต้องการเบิกจ่ายเงินชราภาพของส่วนตัวเนี่ยเอาไปใช้จ่ายก่อนหมดเวลาจะต้องแก้กฎหมายนะครับ ซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะฮะเพื่อไม่ให้บังคับกัน เมื่อไหร่รัฐบาลชุดนี้จะหมดอำนาจก็เป็นไปตามวาระนะครับ กับสุขภาพนะฮะ หนึ่งเป็นไปตามวาระสองสุขภาพ แฟนจะออก จากงานสิ้นเดือนมกราจะได้รับเยียวยาไหมถ้ามาตราสามสิบสามน่าจะได้หมดนะ เพราะว่าพอออกสิ้นเดือนนี้มันยังมันยังจ่ายมันยังจ่ายประกันสังคมอยู่เดือนละประมาณเขาบอกประกันสังคมให้จ่ายเจ็ดสิบห้าบาทสองเดือนฮะกุมภากับมีนา เอ่อน่าจะได้ด้วยน่าจะได้ด้วยนะครับ พอถ้าออกปุ๊บก็จะกลายไปอยู่มาตราสามสิบเก้าแต่มันยังไม่ได้ไปชี้แจงที่ระบบประกันสังคมมันยังเป็นมาตราสามสิบสามอยู่ พี่ยังยืนยันนะครับว่า โครงการเราชนะเนี่ยสมควรเป็นเงินสดนะฮะ สมควรเป็นเงินสดเห็นว่ารัฐบาลจะ ออกการ์ด แบบหนึ่งนะฮะการ์ดรูปแบบหนึ่งที่เอาไว้ใช้จ่ายเราชนะได้แต่ก็ยังไม่ใช่รูปแบบเงินสดนะครับ เอายังไปใช้เขาเรียกเอาไปใช้นอกโปรแกรมไม่ได้นะครับเขาตั้งโปรแกรมในการใช้ไว้ ตอนนี้มันสำปะหลังเนี่ยพี่น้องประชาชน ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยชาวชาวอีสานเนี่ยเดือดร้อนมากเลยนะครับเพราะว่าทั้งมันสด มันเส้นเนี่ย มีการนำเข้าจากต่างประเทศมาแล้วก็ มันผลผลิตออกพร้อมกันนะฮะราคาในประเทศเนี่ยตั้งไว้สูงแต่เวลาเอาต่างประเทศเข้ามาเนี่ยมันต่ำ ต่างประเทศเข้ามาประมาณเท่าไหร่บาทยี่สิบบาทสามสิบในประเทศสองบาทสี่สิบ สองบาทห้าสิบมันก็ซื้อต่างประเทศนะครับ ซื้อต่างประเทศ เหมือนบังคับซื้ออ่ะ เพราะว่าโรงงานใหญ่ๆที่เป็นของนักการเมืองเป็นของนักธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย เขานำ มันเส้นเนี่ย มาส่งออกนะครับมันสดเอาไปแปรรูปแล้วก็ส่งออกพวกเนี้ยเขาไปสู้กับตลาดของต่างประเทศเมื่อไปสู้ตลาดต่างประเทศเขาต้องได้ต้นทุนที่ต่ำ เมื่อต้นทุนที่ต่ำเขาต้องกดราคา ให้ ให้ได้สินค้าในราคาต่ำเพราะถ้าไม่ต่ำเขาก็ไม่ส่งออกเขาก็จะแพ้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไปแก้ไขตรงจุดนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ย สินค้าเกษตรส่วนใหญ่นะฮะ จำนวนมากพอสมควรนะฮะนำเข้าจากประเทศลาวนะครับนำเข้าจากประเทศลาวโดยเฉพาะมันสดมันเส้นนะครับ ซึ่งเป็นการทำร้ายทำลายราคาภายในประเทศ พอสมควรเลย นะครับพอสมควรเลย รัฐบาลชุดนี้ไม่ฟังเสียงประชาชนเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเสียงไม่ดังเนี่ยเขาไม่ค่อยฟังแต่ถ้าเสียงดังๆพูดกันหลายๆคนเนี่ยเขาทนไม่ได้ประชาชนเดือดร้อนจริงเขาก็ต้องฟังนะครับ มาตราสามสิบสามน่าจะได้สิ้นเดือนกุมภานะ กลัวจะเป็นเอ่อกลัวจะเป็นอะไรนะเป็นการ์ดเป็นการ์ดเราชนะอีกอะ ไม่ยอมให้เป็นเงินสดนะฮะ ไม่ยอมให้เป็นเงินสดนี่มันน่าสงสัยจริงๆ สมุทรสาครผู้ติดเชื้อเยอะมากนะเมื่อวานเกือบพันคนนะฮะ เท่าที่ไปตรวจสอบราคาร้านธงฟ้าที่เขาไปรับของมาจากแมคโครโลตัสบิ๊กซีพวกเนี้ย ราคาจะขายอัพราคาขึ้นมาอีกอัพราคาขึ้นมาอีกจาก จากราคาที่เขาได้มานะครับทำให้เขามีกำไรมากขึ้น ถ้ายังไง ในรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงโควิดเนี่ย พี่ก็จะตามให้หลายๆเรื่องนะในหน้าที่ผู้แทนราษฎรนะฮะ แล้วก็ตามให้โดยตรงกับรัฐมนตรีแล้วก็ เรียกร้องไปเพราะว่ายังไงพี่พูดไปยังไงมันก็เป็นข่าวรัฐบาลก็น่าจะได้ยินเสียงแต่เขาคงไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นักเพราะว่าพี่พูดทีไรเขาก็เสียตังค์ทุกทีนะฮะเสียตังค์ทุกทีนะครับ แต่ถ้าพี่ไม่พูดเนี่ยเขาก็จะไม่เสียตังค์นะฮะไม่เสียตังค์แต่ประชาชนจะเดือดร้อนนะครับ ตอนนี้รัฐบาลก็คงเกลียดพี่มากอ่ะ พี่พูดทีไรเขาก็เสียตังค์ทีนึงเป็นแสนล้านนะครับ เสียทิเสียตังค์ทีนึงแต่ไม่ใช่ตังค์เขามันเป็นตังค์ของพวกเราที่ต้องร่วมกันใช้หนี้ในอนาคตนะครับ ไม่ใช่ตังค์ของรัฐบาลแต่รัฐบาลมีหน้าที่ต้องทำนะฮะต้องทำตามเสียงของประชาชนนะครับแล้วพี่เองก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน นะครับสสหนึ่งคนก็ตัวแทนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน คนด้วยกันก็มีหน้าที่ต้องตามบี้นะฮะ ตามล้างตามเช็ดแม้ ฝ่ายบริหารจะเกลียดเข้าไส้นะฮะ พี่เชื่อว่าฝ่ายบริหารเขาเกลียดพี่เข้าไส้นะฮะ ถ้ามีใจไม่เป็นธรรมนะถ้ามีใจเป็นธรรมก็บอกว่าพี่ทำตามหน้าที่นะครับ พี่ก็ทำเต็มศักยภาพนะครับขอบคุณครับ